ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มี Vios เลขไมล์ เก้าหมื่น นะครับมานำเสนอเนาะสำหรับคันนี้ก็เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับรถหน่วยงานปลดระวางมานะครับเป็นตัว หนึ่งจุดห้า ตัว เอ็น ที ที่ได้ในส่วนของตัวล้อแม็กแล้วเรียบร้อยนะครับเลขไมล์ เก้าหมื่น แล้วก็ราคาดีด้วยนะครับราคาที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน กว่าบาทนะครับโอ้โหผ่อนถูกด้วยนะครับผมว่าหารถไปใช้งานกันเถอะครับคันนี้ตอบโจทย์สุดครับเครื่อง หนึ่งจุดห้า ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปผมว่ากำลังพอดีนะครับแถมคันนี้รถหน่วยงานด้วยนะครับด้านหลังมีส่วนของตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยครับสองตำแหน่งนะครับคันนี้ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะผมว่าโอเคเลยแหละนะครับใครบอกเขาเล็กไม่เล็กนะครับด้านในกว้างขวาง นี่นะโอ้โหอาจจะมีนิดนึงนะเดี๋ยวผมปรับแสงให้ตอนคลิปถัดไปนะครับ นี่เลย นะครับ เครื่องเล่นนะสามารถ เป็นเครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี นะครับนะแต่สามารถเชื่อมต่อในส่วนของที่เป็น ยู เอส บี ได้นะครับแล้วก็คันนี้จะได้รถปีใหม่แล้วก็เลขไมล์หลักหมื่นนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน เองเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงรอบคันเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปนะครับ ครับสวัสดีอีกครั้งนะครับวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับวันนี้ก็มีในส่วนของรถหน่วยงานเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับแถมได้รถปีใหม่ไม่หลักหมื่นด้วยนะครับคือคันนี้เลยเนาะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันครับไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศสำหรับคันนี้คือตัว Vios นะครับตัว Gen สามเนาะ หนึ่งจุดห้า ตัว เอ็น ที นะครับปกติตัว เอ็น ที เราจะเห็นในส่วนของที่เป็นล้อกระทะเนาะแต่คันนี้ได้ในส่วนของตัวล้อแม็กให้แล้วเรียบร้อยนะครับรถปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ เก้าหมื่น นะครับราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน กว่าบาทโอ้โหผ่อนถูกกว่าบิ๊กไบค์อีกนะผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีกนะครับคันนี้เก้าหน้าด้วยนะครับเก้ากสเจ็ดหนึ่งเก้าสี่นะครับ คันนี้พร้อมขายเรียบร้อยก่อนหน้านี้ผมถ่ายไปรอบหนึ่งแล้วแหละนะครับตอนรถเข้าใหม่นะครับแต่คันนี้พร้อมขายเลย อ่านะครับไฟด้านหน้านะครับตัวโคมไฟลอยหินกระเด็นไม่ค่อยมีเลยนะสวยๆใสๆแบบนี้เลยครับ ตัวแก็บระหว่างกันชนก็สวยนะครับโดยรวมถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ฝากระโปรง นะครับ สวยมากนะสีเดิมรอบคัน นะครับสีเดิมรอบคันรถหน่วยงานมันดีตรงที่มันเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับหมดกังวลได้เรื่องกอไม้เรื่องอะไรนะครับเพราะว่าเขาจะเข้าศูนย์ทุกๆสี่เดือนปีหนึ่งประมาณสามครั้งนะครับแล้วเวลาเขาเข้าไปเลขไมล์เขาจะจดไว้จะลงบันทึกไว้นะครับเป็นเลขไมล์แท้ผมไม่สามารถไปกอได้แน่นอนนะครับถ้าลูกค้าพบนี้ก็บอกเลยว่าผมต้องรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าลูกค้าไปพบเนาะเพราะว่าผมเรื่องวารันตีผมมีให้ถ้าลูกค้าพบว่ามีการกอไม้มีการชนหนักมีการจมน้ำมีการอะไรมาผมรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและที่สำคัญในส่วนของตัวแก็บระหว่างกันชนครับสวยๆใสๆแบบนี้เลย นี่นะครับไม่มีอ้าทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็ได้เป็นในส่วนของตัวล้อแม็กแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นแม็กของแท้จากทางโตโยต้าเนาะตัวนี้ก็มาพร้อมกับยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เป็นของ Bridgestone นะครับยางยี่ห้อด้วยนะก็เอาไปใช้งานยาวๆนี่ครับข้อดีของรถหน่วยงานคือเขาจะเปลี่ยนยางเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ภาษีพรบนะครับหมดปีหกเก้า เดือนเมษาต่อให้แล้วเรียบร้อย นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกันศาสตร์ก็มีมาให้ทั้งสี่ประตูเลยสำหรับคันนี้มือจับโอ้โหสวยมาก นะครับสีสวยมากสีสดมากนะครับ ต้องรีบๆกันหน่อยนะครับสำหรับคันนี้ใครได้ใครไวกว่านะครับได้คันนี้แน่นอนนะครับโดยรวมถือว่าโอเคแล้วก็ในส่วนของตัวโลโก้ตัวอะไรนะครับโครเมียมแท้ไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกนะครับโคมไฟสีสวยใสๆแบบนี้เลย นะครับนี่เก็บระหว่างกันชนด้านหลังก็ไม่มีอ้าแล้วก็สันเหลี่ยมทั้งซ้ายและขวารอยลักยิ้มไม่มีครับนะถึงมีก็เรามีก็มีการเคาะให้นะครับมีการเก็บงานให้อยู่แล้ว นะครับเพราะว่าในส่วนของตัวตัวเบาะตัวอะไรนี้เราถอดออกมาซักนะครับตัวพรมด้านล่างเราก็ซักนะครับเพื่อไม่ให้รถมีกลิ่นอับเราเวลาเราชงเราชงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเผื่อลูกค้าคนเก่าเขาทำเศษขนมเศษกับข้าวน้ำวงน้ำหวานหกนะครับมีกลิ่นอับ เราต้องทำการซักนะลูกค้าก็จะได้ในเหมือนเหมือนคล้ายๆเหมือนสภาพป้ายแดงเลย นะครับโดยรวมถือว่าโอเคนะครับหัวน็อตอะไรกริบๆเลย นี่ครับหัวน็อตนี่สวยมาก นะครับสีเดิมรอบคันนะครับรอยพวกนี้นะครับอยู่ครบ นี่คันนี้ก็ถือว่าสวย นะครับนะคันนี้ก็ถือว่าสวย นี่เลยนะครับ นี่แจ่มๆ เนาะนี่ด้านบน ของฝาท้ายด้านล่างนะครับไฟส่องสว่างมีมาให้เม็ดอาร์คอยู่ครบแล้วก็กว้างขวางนะครับ ที่ใส่สัมภาระนี่กว้างขวางสามารถใส่กระเป๋า big size ได้เลยนะครับ สามถึงสี่ ใบ ตัวนี้ล้ออะไหล่มีให้ครบอุปกรณ์ถอดล้อชุดแม่แรงมีให้ครบคันไหนไม่มีผมต้องหาซื้อมาใส่ให้นะครับ ก็คันนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากเอาไปใช้งานเนาะแล้วก็ขออนุญาตแป๊บหนึ่งแล้วกัน นะผมจะได้ ฝนมันตกนะฝนตกแรงมาก นะครับนะช่วงนี้ช่วงหน้าฝนเนาะก็หารถไว้ใช้งานกันเถอะครับดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์ตากแดดตากฝน เนาะมีรถเก๋งไม่ขับนะผ่อน หกพัน นะครับนะผ่อน หกพัน ปลอดภัยแน่นอนเอาไปใช้ในครอบครัวได้นะครับเอาไปทำบุญได้นะครับขับไปจ่ายตลาดนะขับส่งแฟนไปทำงานลูกไปโรงเรียนอย่างเงี้ยนะครับผมว่าตอบโจทย์สุดแล้ว นะครับสภาพหลังคาด้านบนก็ถือว่าสวยเลยใครได้ไปยังไงคุ้มค่านะครับสำหรับคันนี้กว้างขวางใครบอกเขาเล็กไม่เล็กนะครับ กว้างเลยแหละผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนี่เข่าเหลือหัวเหลือนะครับตัวเบาะนี้เป็นเบาะผ้า พวงมาลัยสวยๆไม่มีรอยแหวนขูดแน่นอน นะครับและที่สำคัญในส่วนของตรงประตูนะครับกระจกหน้าต่างไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับเซ็นทรัลล็อกมีมาให้แล้วก็ตัวกระจกมองข้างเป็นกระจกแบบพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย นะครับในส่วนของตัวคานคานบีเนาะหัวน็อตนี่กริบเลยพี่ นะครับหัวน็อตนี่กริบเลยนะผมขออนุญาตเปิดกระดูกงู นะครับเปิดกระดูกงูให้ดูแล้วกัน มา อ่ะ แน่นมาก อึ๊บ แสดงว่ายังไม่มีใครถอดเลยนะเนี่ย อ่ะโอเค นะครับ สีเดิมรอบคันนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบเนาะนี่ครับ วิธีเช็คเช็คสองฝั่งนะครับจับด้านด้านในด้วยเนาะแล้วก็ด้านนอกด้วยนะครับต้องเป็นเม็ดอาร์คแท้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราจับเฉพาะด้านหน้าเนาะ คันนี้ก็ถือว่าสวยนะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนมาครับต่อเลยนะครับเมื่อกี้ก็ขออภัยเนาะมีลูกค้ามาจัดไฟแนนซ์นะครับด้านในสวยสะอาดสะอ้านนะครับตัวเบาะก็อยู่ในสภาพดีแบบนี้เลยนะครับที่สำคัญในส่วนของตัวพวงมาลัยนะขออนุญาตเข้านะครับ นี่ครับในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับอยู่ในสภาพดีเลย นะครับตัวแดชบอร์ดผมขออนุญาตนะครับ นี่ครับแดชบอร์ดสวยมากพี่ นะครับรอยจุดแบบว่าอุปกรณ์จับโทรศัพท์วางวงวางพ้าคาบงคาบกาวนะครับไม่มีเลย นะครับขออนุญาตสตาร์ทแล้วกันเนาะ นี่ครับเลขไมล์เก้าหมื่น เลขไมล์เก้าหมื่นสี่พันเท่านั้นนะครับนะแล้วก็เครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี นะครับ ฟังวิทยุได้นะครับผมขออนุญาตแป๊บนึงนะ นี่ครับวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม หนึ่งนะครับแต่ยังไม่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับสำหรับตัวนี้แต่ผมว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเขามีในส่วนของ ยู เอส บี ให้นะครับสามารถฟังเพลงจากแฟลชไดรฟ์ได้นะครับหรือใครที่อยากฟังเพลงผ่านโทรศัพท์นะครับมันจะมีแฟลชไดรฟ์ที่สามารถรับสัญญาณบลูทูธได้ นะครับก็สามารถมาปุ๊บแล้วก็เชื่อมต่อกับทางโทรศัพท์ก็ได้เหมือนกัน นะครับ ก็ทุกวันนี้เทคโนโลยีก็ดีขึ้นแล้วเนาะนะครับในระบบของเกียร์นะครับเป็นขั้นบันไดมี manual ในตัวนะครับเป็นตัว ซี วี ที ครับที่สำคัญในส่วนของสภาพหลังคาด้านบนถือว่าสวยเลย นะครับโดยรวมถือว่าโอเค นะครับตัวนี้ก็ ส่วนมากถ้าเป็นรถหน่วยงานนะครับพวก คู่มือเขาจะมีครบนะครับแล้วก็เลขเขียวด้านหลังอันนี้คือ book service นะครับมีให้ครบเลยนี่คือข้อดีของรถหน่วยงานนะครับกุญแจครบนะครับแล้วก็คู่มือครบ คันนี้มาจากไหนผมขออนุญาตดูให้ละกันเนาะนะครับ มาจากบริษัทภัทรลิสซิ่งนะครับก็เป็นบริษัทต้นๆนะบริษัทปล่อยเช่าต้นๆอของประเทศไทยนะครับรถก็มีการเข้าศูนย์ทุกระยะแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์ ต่อไป นะครับมาเดี๋ยวผมขอไม่อนุญาต stop เนาะ มา มาขออนุญาตนะครับ ห้องเครื่องยนต์มา มาครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ขีด ไอ นะครับรอยน้ำมันเยอะไม่มี นี่เลยนะครับ ตัวแบตเตอรี่นะครับอยู่ในสภาพดีแบบนี้ นี่ครับแบตเตอรี่เกิน สอง ปีผมเปลี่ยนทิ้งให้เลยนะครับแล้วก็ค่า ซี ซี เอ ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกัน นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหัวน็อตนี่กริบอยู่แล้วร่องการใช้งานฝากระโปรงมีเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวฝากระโปรงตีตาโตโยต้ามานะครับแล้วก็หัวน็อตอีกฝั่งหนึ่งกริบเลย นะครับคันนี้เลขไมล์เก้าหมื่นเท่านั้นนะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแล้วก็แผ่นกันความร้อนก็ไม่มีฉีกขาดเหมือนกัน นะครับก็ประมาณนี้นะครับโดยรวมแล้วถือว่าโอเคนะครับนี่สีเดิมรอบคัน นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะครับภาษีพรบต่อให้อยู่แล้วใครอยากได้ไว้ใช้งานสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับก็จะได้ไม่ต้องพลาดรถใหม่ๆแบบนี้ วันนี้ผมแมนเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ